สวัสดีครับ พระสมเด็จองค์นี้นะฮะก็เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะฮะแม่พิมพ์อยู่ในยุคของหลวงวิจารณ์ องค์นี้จำลองพุทธศิลป์มาจาก พระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรง ก็คล้ายๆกับพิมพ์ขององค์ลุงพุทธ สังเกตได้จากตรง หน้าอกนะฮะมีร่องของเส้นสังคติชัดเจนนะครับ แล้วก็พระพักตร์คล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมเข้าหลักตัดพระเกศก็ทะลุซุ้มออกไปนะครับ พุทธศิลป์ยุคปลายนะฮะเราดูได้จาก อันดับที่หนึ่งก็คือเส้นบังคับพิมพ์หรือเส้นขอบกระจกนะฮะ อันดับที่สองก็คือดูฐานสิงห์นะฮะจะเล็กกว่ายุคกลาง ปลายฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองข้าง อันดับที่สามดูตรงฐานล่างสุดหรือฐานเฉียงนะฮะหัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียงส่วนด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งก็คือการนั่งนะฮะเราจะเห็นหน้าแข้งซ้ายและก็พระบาทซ้าย ถ้าองค์ไหนกดพิมพ์ได้ชัดๆก็จะเห็นพระบาทซ้ายชัดเจนนะครับ องค์นี้ดูสภาพ ทางกายภาพ จากรูปภาพ นะฮะ เราก็เห็นว่าเป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง ดูง่ายนะฮะ ลักษณะเป็นพระที่ถูกเก็บแบบไม่ได้อยู่ในหีบ เก็บในพื้นที่เปิด จึงทำให้มีฝุ่นละออง คราบไคลความเก่า ลงไปเกาะจับที่องค์พระนะครับ พระองค์นี้มีร่องรอยของการลงรัก มานะฮะก็ถือว่า เป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง มาดูด้านข้างกันฮะตรงขอบนะฮะ ขอบแบบนี้บ่งบอกว่าเป็นการตัดขอบด้วยมือนะฮะ เพราะว่ามีรอยสไลด์ของก้อนมวลสารมีรอยปริรอยแยกนะฮะ มวลสารองค์นี้เห็นชัดเจนนะฮะก้อนโตๆนะฮะทั้งดินกำแพง ทั้งมวลสารสีขาวซึ่งน่าจะเป็นเศษของพระสมเด็จเก่าที่ถูกนำมาตำผสมในมวลสารครกนี้นะครับ ด้านในนะฮะองค์พระก็ นูนเด่นพอสมควรนะฮะ แต่ก็ไม่ถึงว่าจะกดพิมพ์ได้ลึกมากนะครับ ด้านหลังมีรอยปริรอยแยกรอยหนอนด้นนะฮะแล้วก็มี ผงพุทธคุณปรากฏให้เราเห็นทั่วทั้งองค์นะครับ มีดินกำแพงมีสีดำของลัก ด้านหน้านะฮะพระพักตร์เป็นสี่เหลี่ยมขลำตัดพระเกศทะลุซุ้มออกไปนะครับ ซอกแขนก็ลึกพอสมควรนะฮะวงแขนวางได้สมดุลนะครับร่องสังกติตรงหน้าอกมองเห็นไม่ค่อยชัดเจนแต่ก็ยังพอเห็น ลางๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะปัจจุบันนี้จบด้วย กล้องกระขยายสูงนะฮะ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูง จะเห็นว่ามีมวลสารเยอะแยะมากมายนะฮะที่อยู่ในเนื้อพระ ไม่ว่าจะเป็นดินสีฟ้าดินกำแพงนะฮะ ผงพิเศษผงพระพุทธคุณดินสีเหลืองเศษลักเก่านะฮะเส้นของลัก จุดดำจุดแดง ดินสีเขียว เศษว่าน แผ่นลักเก่า งดงามมากนะฮะ ภาพที่เรามองเห็นด้วยตานะฮะจะเป็นการ พิสูจน์ได้ดีที่สุดว่าพระองค์นี้เป็นอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเห็น ในการเปลี่ยนแปลงศักยภาพ เห็นร่องรอยของรักเก่าเห็นมวลสารต่างๆที่อยู่ในเนื้อพระนะฮะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรา จะต้องนำมาพิจารณา วิเคราะห์ว่าพระองค์นี้เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุคหรือไม่มี ส่วนผสมของมวลสาร ตรงกับตำรับตำราที่ได้บันทึกไว้หรือไม่นะครับ หลุมนี้เป็นหลุมที่แตกโดยธรรมชาตินะฮะก็มีการงอกของปูนขึ้นมาซ่อมแซมนะสิ่งเหล่านี้ ลักษณะแบบนี้มนุษย์ ไม่สามารถจะทำขึ้นมาได้นะครับ มีสีน้ำตาลของน้ำลักนะฮะปรากฏอยู่ด้วยนะครับ ภาพนี้อยู่ตรงด้านหน้านะฮะมุมซ้ายมือล่างสุดนะฮะ ดูการงอกของปูนเห็นผลึกแคนไซต์นะฮะ เห็นมวลสาร ดินสีเหลืองดินกำแพง ตรงพื้นคูหาก็มีปูนงอกขึ้นมาหนานะครับ เนื้อนะมีการเซ็ตตัวนะฮะมีรอยแตกทั่วทั้งองค์นะฮะ มีเส้นลักฝังติดอยู่ ตรงนี้เป็น เศษไม้นะฮะถ้าตามตำราเขาจะบอกว่าเป็นไม้กุกไก่นะครับ ตรงนี้เป็นดินกำแพง อันนี้เป็นเศษถ่านนะฮะ เส้นซุ้มก็มีการเซตตัวนะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียงเราจะเห็นการงอกของปูนชัดเจนนะฮะ ในเนื้อก็มีความรู้สึกที่แกร่งเหมือนหินอ่อน แต่ก็ยังมีความหนึบนุ่มนะครับ สีของพระสมเด็จความหนึบนุ่มของพระสมเด็จเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะฮะ พระองค์ไหนที่ดูจืดชืดไม่มีชีวิตชีวานะฮะ เป็นสีขาวๆด้านๆ เป็นลักษณะของปูนขาวปูนปลาสเตอร์ นะฮะ ก็พยายาม หลีกๆไปนะฮะ ต้องหาพระที่มี ลักษณะโทนสี ที่ลดหลั่นกันแบบนี้ แล้วก็ เนื้อหามีความ หนึบนุ่มมีชีวิตชีวานะครับ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุด หัวฐานด้านขวานะ จะตัดเฉียง แล้วก็ปลายงอนขึ้นเล็กน้อยนะครับ เราจะเห็นผงพระพุทธคุณปรากฏอยู่ทั่วทั้งองค์นะครับ แล้วก็จุดดำจุดแดงดิ่งกำแพง ก็มีให้เห็นทั่วทั้งองค์เหมือนกัน ภาพนี้เป็นหัวฐานด้านซ้ายนะฮะ จะตัดตรงกว่านะฮะ หัวฐานสิงห์ด้านซ้ายนะครับ เสียดายที่องค์นี้กดพิมพ์ตื้นไปนิดหนึ่งนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ก็ยังมีความงดงามคลาสสิกอยู่นะครับ หัวฐานสิงห์ด้านขวานะฮะ หัวเข่าขวาตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ เกศดูเนื้อนะฮะ มีการเซ็ตตัวนะฮะ แล้วก็มีจุดดำจุดแดง มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นทั่วทั้งองค์ หัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร วงแขนก็วางงดงามนะฮะ มวลสารก็ปรากฏให้เห็นนะฮะ ตรงหน้าท้องก็มีการเซ็ตตัว ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำ วงแขนเส้นสายก็ขยุกขยิกนะฮะ พระอุระหรือหน้าอกนะฮะ ซอกแขนแบบนี้ก็ลึกพอสมควรนะฮะ อันนี้ร่องสังกติตรงหน้าอก ซึ่งคล้ายๆกับองค์ของหลวงพุธนะครับ พระเกศนะฮะ อ่อนช้อย ผ้าซุ้มออกไปนะครับ พระพักตร์นะเนื้อก็ตกผลึกนะฮะ มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นมีตรงนี้เป็นเศษว่านตรงนี้เป็นเศษลักนะฮะ มีจุดดำจุดแดง ของเกสรดอกไม้ร้อยแปดของว่านร้อยแปดแล้วก็ มีสีแดงของดินกำแพงนะครับ พระพักตร์เป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะฮะเนื่องจากมี ปุ่ม ทั้งสองด้านนะฮะเป็นปุ่มของพระกัน ตลอดจนคาง ก็แหลมนะฮะแล้วก็ พระเกศ ช่วงนี้ก็จะแหลมนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูง กันสดๆนะฮะ ดูความงดงามของของเนื้อหามวลสารนะฮะ สังเกตดูผิวนะฮะ มีรอยแตกนะฮะแตก ทั่วทั้งองค์นะฮะ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาประสานนะครับ มวลสารมีทุกจุดนะฮะ ก็ถือว่าองค์นี้มีมวลสารจัดจ้าน ผงวิเศษก็ปรากฏให้เราเห็นนะฮะทั่วทั้งองค์ ต่อแขนก็ลึกพอสมควรนะฮะ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ หน้าอกหรือพระอุระก็มีการเซตตัวนะฮะ เนื้อแกร่งงดงามมากนะฮะ สีสันของเนื้อนะฮะเป็นโทนสีที่หลากหลายนะฮะ ไม่ใช่เป็นสีเดียวทั้งองค์ ลักษณะแบบนี้ต้องจำไว้นะฮะเป็นลักษณะของธรรมชาติสร้าง ถ้ามนุษย์ไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้นะครับ องค์ไหนที่มีสีเดียวกันทั้งองค์ ผิวเรียบตึงนะฮะก็พยายาม คิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จ ที่มีอายุเก่าถึงยุคนะฮะ ดินสีเหลือง ดินกำแพงนะฮะองค์นี้ดินกำแพงก็บดค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ตรงนี้เป็นฐานที่สองหรือฐานบัวนะฮะ ตรงนี้เป็นแผ่นลัก พระที่เก็บในพื้นที่เปิดแบบนี้นะฮะ จะดูง่ายกว่าพระที่เก็บไว้ในหีบ ตรงนี้เป็นพระสภาพเดิมๆนะฮะไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการล้างการเช็ดนะฮะ พระสภาพเดิมๆจะดูง่ายกว่าพระที่ ผ่านการล้างการเช็ดนะครับ เพราะว่าถ้าเราล้างไม่เป็นนะฮะ หรือล้างมากไปความเก่าที่อยู่บนพื้นผิว ก็จะหายไปนะครับก็กลายเป็นพระที่ดูยาก ขาพวกนี้เนี่ยเป็นผลึกแคลไซต์นะฮะ ออกมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ ประเดี๋ยว เราไปดูด้านหลังกันนะครับแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ ด้านหลังก็มวลสารจัดจ้านนะฮะ ตามรอยแตกก็มีเส้นลักฝังติดอยู่ชัดเจนนะครับ แบบนี้ธรรมชาติสร้างนะฮะ ตรงนี้เป็นลักเก่านะฮะ เพราะสมเด็จที่มีการลงรักมาแต่ก่อนแต่เก่านะฮะ จะมีโอกาสแท้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนนะฮะความรู้ถูกถ่ายทอดมาผิดๆนะฮะ ทำให้คนเอาพระสมเด็จมาล้างลักออกเป็นจำนวนมากนะฮะเพราะว่า เซียนชี้พระ ที่ไม่มีลักนะฮะ แต่ความจริงนะฮะองค์ดังๆราคาห้าสิบล้านร้อยล้านสามสิบล้านในอดีตนะล้วนแต่มีการลงรักมาทั้งสิ้น แต่เนื่องจากภาพสมัยก่อนเป็นภาพที่ ไม่มีสีนะภาพขาวดำ ก็เลยทำให้มองไม่ออกว่าเป็นลักหรือเปล่านะครับ ตรงนี้มีผงพระพุทธคุณทั่วทั้งองค์เลยนะ เดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็ครีแคนไซต์ตรงมุมนี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็ครีแคนไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะฮะตอนนี้เราหยดลงไปแล้วนะฮะ พระสมเด็จที่มีส่วนผสมหลัก ด้วยปูนเปลือกหอยนะฮะแล้วก็มีอายุเก่าถึงยุคเมื่อเราหยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ดกลมบนพื้นผิวนะฮะไม่กระจายหายไป ฟองอากาศก็จะขึ้นมานะฮะ อันนี้ดินสีฟ้าดินกำแพง ตรงนี้มวลสารชัดเจนนะฮะ แต่เรายังหาทองคำยังไม่เจอนะไม่ทราบไว้ซ่อนอยู่ตรงไหน มาถึงตรงน้ำยาที่หยดไว้แล้วนะฮะ ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลม ไม่กระจายหายไปเลยนะฮะ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆ ก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จปูนปั้นนะฮะก็คือ มีส่วนผสม หลักเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ปูนเปลือกหอยนะฮะ แล้วก็มีอายุเก่าถึงยุค ซึ่งพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ ต่อไป ในเรื่องความแท้ตามมาตรฐานของทางวิทยาศาสตร์และธรรมชาติวิทยาก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดนะฮะ ไม่ว่าจะไปเช็คที่ไหน นะครับ อนาคต พระเครื่องจะเป็นอย่างนี้นะโดยเฉพาะพระสมเด็จ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ มาดูฝั่งบน ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มฝั่งขวานะฮะ ที่เราเห็นเป็นสีขาวแบบนี้เป็นผลึกแคนไซต์นะฮะที่เป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ถือว่าใช้ได้นะฮะแสดงว่าพื้นที่ที่ถูกเก็บไว้ น่าจะมีความชื้นพอสมควรนะครับ โทนสีนะฮะ หลากหลายลดหลั่นกันไปนะฮะ ซึ่งเป็นจุดสำคัญ ที่เกิดจากธรรมชาติสร้างนะครับ เส้นสายก็สมบูรณ์นะฮะ ไม่มีเส้นไหนที่แหว่งที่ขาด ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีความงดงามคลาสสิกนะฮะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพุทธศิลป์คล้ายๆกับองค์ลุงพุทธนะฮะ เป็นพระสมเด็จยุคปลายจำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ เมื่อก่อนก็เรียกกันว่าเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะฮะ ปัจจุบัน ชื่อพิมพ์ก็มีการเรียกกันหลายแบบนะฮะ ก็แล้วแต่อาจารย์แต่ละท่านท่านจะ จินตนาการออกมานะฮะ ปัจจุบันพิมพ์ ลักษณะแบบนี้นะฮะ ถูกกำหนดชื่อว่าเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะฮะ ถูกบรรจุ ในรายการประกวด พระสมเด็จของชมรม อนุรักษ์ทั้งหลายนะครับ พระสมเด็จนะฮะเราต้องเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เน้นในเรื่องของความเก่า แล้วก็มวลสารต่างๆนะครับ ส่วนตำหนิพิมพ์ทรงเส้นสายติ่งเซียน ก็ต้องเลิกใช้แล้วนะฮะเพราะว่ามันหมดยุคแบบนั้นแล้วนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ